โอเค นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่า กูยังเลือกของไม่เสร็จเลย โอเคกูใช้เองขอโทษ ให้ตายเลย ผมไม่แน่ใจว่าผมเลือกของทันไหมเมื่อกี้แล้วผมไม่แน่ใจว่า วิดีโอเนี่ยจะ แบบว่า ได้ไปลงในช่องหรือเปล่านะคือช่วงนี้ ทำที่เกียจทำทุกอย่างเลยอยากใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยเพราะเราปิดเทอมอ่ะ เราปิดเทอมเราต้องทำอะไรพักผ่อนใช่ไหม จริงๆก็จะมีคนบอกว่า แบบโอ้ช่วงปิดเทอมเนี่ยมึงรีบทำคลิปลงคลิปเลยอะไรเงี้ยคนดูแบบ ทำคลิปลงคลิปเลยพี่เนี่ยคนดูเยอะอะไรอย่างงี้ผมเชื่อต้องมีคนคิดอย่างนี้2 วันได้อะ แล้วผมก็มัน คิดตลบอีกนึงว่ามัน ไอ้เหี้ยมันพักผ่อนกูอะ อย่าพักผ่อนอะ อย่าทำตัวเรื่อยเปื่อยขี้เกียจเล่นเกมกับเพื่อนโง่ๆไปเป็นวันเรื่อยๆอะ แบบ อะไรอยากนอนแบบ อยากนอนเที่ยงตื่นทุ่มเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันสบายอ่ะชอบอ่ะ นะตอนกลางคืนก็เงียบๆสบายดูเมะเล่นเกมดูการ์ตูนไป นะ กินข้าวเช้า เล่นเกมต่อพักนึงนอนเงี้ย นะฮะก็ เป็นงั้นไปนะฮะเป็นงั้นไปชีวิต ตายแหล่ไม่ตายแหล่นะ ก็ขี้เกียจแบบขั้นสุดจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าพวกคุณโชคดีคุณจะได้ดูตอนนี้คลิปนี้นะ ถ้าโชคไม่ดีก็ไม่ได้ดูยาวเพราะว่า ปัญหามันเยอะเหลือเกินอ่ะ โปรแกรมอัดเอ้ยเครื่องเก่ากากช้าเอ้ย ทุกอย่างจริงนะผมปัญหาชีวิตผมเยอะเกินผมเบื่อแล้วนะเป็นแมปใหม่เพิ่งเคยเห็นนะ ว้าวแมปใหม่ ไอ้เหลืองๆนั่นใครอ่ะ เฮ้ยตกใจเฮียอะไรอ่ะ คือผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาเดือนนึงแล้วนะฮะตั้งแต่ลงคลิปอันนั้นไปแล้วก็ไม่ได้เล่นยาวเลยนะจริงๆเล่นไว้เยอะมากเลยนะ อัดไว้หลายคลิปมากแต่ว่า ด้วยปัญหาเครื่องอัดนั่นแหละ ก็เลย โปรแกรมอัดก็เลย อ๋อตัวหมอเหรอ ก็เลยไม่ได้ลงนะครับเพราะว่า กระตุกเอ้ยภาพค้างเอ้ยเสียงดีนะ คุยกับเพื่อนสนุกดีแต่ก็นั่นแหละ ก็ไม่ได้ลงไปนะฮะอัดไว้โคตรเยอะ10 กว่าตอนได้อะเยอะจัดอะนะฮะ ตรงนั้นเหรอ ใกล้จัง แล้วคนนั้นเข้าไปไหลเขาออก เฮ้ยตกใจพ่อมึงไอสัตว์ อาฮ่าเฮียละอยู่ใกล้กูเลย วิ่งไปน้องวิ่งไป โอ้โหแล้วกูล่อมาหาเพื่อนด้วย สวยไปละ โอ้โหแล้วผมไม่ถูกกับเกมอย่างนี้ด้วยถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยที่หายแล้วขนลุกหมดเลย ลาก่อนทุกคนแพ้ตานี้ก็ พวกมึงแล้วกันนะ แล้วแมปใหม่ด้วยไอ้เหี้ยตื่นเต้นสัตว์อยู่นะ เอ้ยน่ากลัว ผมเป็นคนไม่ถูกกับเกมเนี้ยมันไม่ใช่กลัวมันเป็นผมไม่ชอบอาการตกใจเว้ยเข้าใจไหม ผมไม่กลัวผีนะ โอ้ อยู่ก็ตก ผมเป็นคนไม่กลัวผีนะบอกตรงเลยแบบเจออะไรแปลกๆเนี่ยผมเคยเจอผีด้วยนะครั้งหนึ่งในชีวิตเดี๋ยวค่อย เล่าแล้วกันเล่นอยู่ไอ้เหี้ย Holy shit man Holy shit ทำไงดี เดี๋ยวค่อยมาเล่าแล้วกันสักครั้งอ่ะ แต่ไม่ได้ตื่นเต้นหรือสนุกเหมือนคนอื่นเขาอะนะมันธรรมดามากเลยอะธรรมดาแบบธรรมดาธรรมดาเลย ไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบรู้สึกแบบ โอ้โหผีว้าวป้าผีไม่ใช่อย่างนั้นของกูอะนะมันธรรมดามากแต่ไม่อยากเล่านะฮะ เดี๋ยวไปคอนเทนต์เดี๋ยวเผื่อแบบอยากทำไงอะไรเงี้ย นะครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนว่ากูลืมเลยเฮีย ไม่ชอบ jump scare ไม่ชอบการตกใจผมเป็นคนโคตรเกลียดการตกใจเลยเว้ย สมองกูแบบหัวใจเงี้ย ตายเฮียตายนะฮะ ประมาณนั้นอ่ะแล้วกูต้องมาเล่นเกมผีคนเดียวด้วย อุ้ยเกือบไอ้เหี้ย อีกาไปไกล ใจเย็นเพื่อนมาช่วยแล้ว โอเคไปทางนู้น แมวมาแต่มันอยู่ตรงไหนอะ ผมโคตรเกลียดตัวนี้เลยอะมันชอบทำให้ตกใจอะไม่ชอบเลย เฮ้ยกูมีนี่นี่ว่า ซ่อมเร็วกูว่าละ โอ้โหและอันเล็กด้วย อย่างเหี้ยเลย โอเค อุ้ยเกือบ จริงๆตัวกูต้องไปอยู่กับคนอื่นนะเนี่ย มีบัฟไง ฮ่าฮ่าเฮียละขอโทษเพื่อน เฮ้ยมาแล้วเหรอ ใช่เต้นแรงมาก ใครบ่นเฮียอะไรเนี่ยรำคาญไอ้สัส ขึ้นมาอยู่ตรงไหนวะ ซ่อมโคตรมั่วกูเฮียซ่อมทุกเครื่องที่กูเจอ โอ้ยแมว โอ้ยตกใจ เอาเฮ้ยอยู่นี่เองเออ ขอโทษ ไม้เจอไม้ก่อนไม้ ไม่ทันไม้ เอ้ย All for One เนอะเออ All for One โอ้อย่างเฮียเลย All for One ไอ้สัตว์ รับจ็อบใหม่เออ ผมไม่ได้ตามนั่นเลยมุกไม่ถูกไอ้เหี้ยไม่ได้ตามนานแล้ว เอาสักเครื่องหนึ่งเลยเพื่อน เสียงเกมดังไปปะ <laughs> เสียงเกมยิ่งดังยิ่งตกใจอ่ะ ขอบคุณครับ เป็นเหี้ยอะไรเพื่อนช่วยแล้ว ไม่ชอบเหรอ เฮ้ยตกใจไอ้เหี้ย โอ้โหห่วยเออไอ้เปรต โดดแม่ง ห่วยอะไร Holy shit man โอ้แล้วล้มใกล้ๆเลย สวยเพื่อนแม่ดีจริงๆเลยมึงไอ้ ตกใจไอ้ห่า <laughs> เป็นบ้าไปซะ ผมไม่ชอบเลยแบบเนี้ยไอ้เหี้ยกูไม่รู้ทางไอ้สัตว์ ไม่ใช่แบบเก่าๆเลยโอ้ยมึง โว้ยเนี่ย กูจะตกใจดีไหมเนี่ยเมื่อกี้ โอเคเพื่อนลุก เฮ้ยแมว ตรงไหนวะ โอ้ยอยู่ข้างหลังเลย เอาเฮ้ยใจเอ๋กันเฉยอุ้ยเกือบโดน โอ้โห กูอีกแล้ว ผมเล่นไม่เก่งอ่ะไม่เล่นมาเดือนกว่าแล้วว่า ไม่ปล่อยฉันไปฉันอยากเป็นอิสระโอ้โห เอาจริงเหรอไฮเซนเบิร์ก โอ้ยมึงก็โดนปืนยิงไม่ใช่เหรอ เก่งอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่เก่งจัดโอ้โห กดพลาดใช่ไหมเนี่ย จ้วงไปทีนึง โอเคขอบคุณครับ เฮ้ย เครื่องเมื่อกี้ตรงไหนวะ เครื่องที่มันจะเสร็จแล้วของกูนี่เครื่องนี้ กูสวัสดีเองเพื่อนซ่อมเครื่องไป โอเคซ่อมต่อ ไม่ต้องเอาเครื่องก่อน ขอร้องเอาเครื่องก่อนจริงๆซ่อมกูค่อยซ่อมกูตายก็ช่างแม่งกูขอเครื่องก่อน ได้หนึ่งเครื่องคือกูชนะอ่ะฉะนั้นอ่ะ ชนะใจตัวเองมั้งไอ้เหี้ยชนะความคิดตัวเองว่ากูชนะ ขอแค่อย่าพลาดพอนะคุณซูชิ โอเค ตรงนี้ กูซ่อมเร็วจัง อ๋อเขาน็อกไปคนหนึ่งละเอ้ยตกใจอะไรเอ่ย เหี้ยละ โอ้โหร้องดังแล้วแมวมาเลยกู แมวมา โอเคกูด้วยสินะได้เลย นั่นกับกูได้เลยมากูชอบที่โล่ง เพราะว่ามองเหี้ยอะไรไม่ค่อยเห็นนะ อุ้ยตกใจเหี้ย แล้วที่แขวนอยู่ตรงนี้เองเหรอใกล้ๆเลยอ่ะโอ้โหใกล้ๆเลย เวลาก่อนทุกคน อ้าวไม่แขวนใกล้ๆสิ่งนี้ก็เสร็จกูดิเอาเลย มาไอ้เหี้ยมากูนักดิ้นมืออาชีพโอ้โห ชั่วเข้าไปแหมตำแหน่งเดียวกันเลย กระจอกอะกระจอกจังเลยอะกูกระจอกไงและไอ้หาแล้วก็เก่งเกินไปปะ โอ้ย โอ้โห สวย อ้าวหนีตามกันมาไม่ใช่ตายห่า ไอ้บ้าเอ้ย